สวยจังเลยสาวชุดแดง สาวบางโพสักครู่ค่ะแม่จ๋า สาวบางโพรอสักครู่เดี๋ยวมาแน่นอน
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า
สาวบางโพก็มาสาวแหล่ก็มา
ฮ่าละเวลา เย็นเย็น เป่าคุยแล้วมันลุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นบรรเลงไปตามกันมา แสนสุขใจกันนั่งบนหลังควายควายก็แรงเล็บยา นั่งผมร้องอกอกอยู่กลางนาเสียงเพลงของเจ้าแอบไปลาวคนเคียงข้าง น้องระยะอย่างคงเดียวมองตอนทักตา ดูน้ำรอยน้ำพี่ไก่ ว่าเรามาลวงสาวกระทงโลก วันยังรุ่งเป็นจากว่ามาลวงคนละฟ้า เฮ้ บางและบางเคยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็น เขียวเหลืองเรื่องร้องเบาดวงสีทองบอกเอาไว้อยู่พอท่านทางไหนได้มันประโยชน์ยอเสียงเบาไว้ตีก็ทำ เอามังไม้ใจมองไม่ได้นวลเนื้อทองมันไปนักควายทงทุ่งและคนมาละทางวันจันทร์ร่มเป็นสังวานตอนลงมันสังวาน เฮ้ เอาลุยแล้วมาลุยเดินเล่นลมมาเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา
เดี๋ยวคุณแม่ขอเลยใช่ไหม แม่เตรียมตัวจัดให้เลยแล้วกันเนาะ เอาสาวบางโพไปเลยแม่
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
แม่บอกขอสาวบางโพตามด้วยสาวแหล่
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอาทุกสาวเลยงี้ ใครจะเต้นสาวบางโพขอเสียงหน่อยเร็ว เอาหรือยัง เอาหรือยัง เอา สาวสาวสาวอะไร สาวผู้หญิงนั่นแหละไป นั่นแหละสาวผู้หญิง ได้ไหม เยอะ เฮ้ยเฮ้ยขอดูเอวหนักๆหน่อยเร็ว ไป เฮ้ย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  อยู่บางโพคิดถึงบางโพอยู่บางโพ บางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพเยอะไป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 เฮ้ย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 ขอมีคนช่วยเขียนด้วย อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสนุกมันมีสมุดไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม้อ่อนอยู่บางซอยและซาทอนโกอยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาพลากันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักใครอยู่บางใหญ่ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพี่ก็ทิ้งกับแม่อยู่บางกล้วยก็เลี้ยงพวกแย่ท่าแต่แย่ต้องกลับบางโพ ยังไงมา โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ ยังไงแม่จ๋าขอมาแล้ว คิดถึงพี่ตายพี่ซอยเสด็จคิดถึงพี่นิดที่ยมบาลบวชพี่ชายยังไปโรงงานหลอกหลังลั่นเสียงบางโพ จากบางโพไปตั้งนานจึงมาเชิญบางโพกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยคิดถึงบางโพใจเอวหน่อย จ้า ขอเสียงนางฟ้าดังๆหน่อย สวยเฮ้เฮ้สายเอวมาโยกมาโยกมาเฮ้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 โย ฮิฮิป้าป้า ต่อแม่นะ คิดถึงพี่ตอนที่ชายสนิทคิดถึงพี่นิดที่อยู่ทางบางบวชที่ชายไปทำงานเรากันสี บางโพ มาจากบางโพไปที่ตลาดที่บ้านเพื่อนโพ กลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหกันโพ โอ้ ยคิดถึงบางโพอยู่บางบ่อจะกลับบางโพอยู่บางนาจะกลับบางโพ อยู่บางซื้อจะกลับบางโพอยู่บางซ้อนจะกลับบางโพ อยู่บางนาจะกลับบางโพอยู่บางรักจะกลับบางโพ อยู่บางอ้อจะกลับบางโพอยู่บางพีจะกลับบางโพ ยังไงโอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ ยังไง ไอ้สาวๆ ลงไปแล้วผู้ชายนานเรื่องเมียอยู่บ้านไอก็ได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อบางนอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำ เป็นเวทนา ก็เลยสิบ่ได้ มา เลี้ยว หล่อสำไนน้องก็บ่เอาดอกก็ต้องมาดอก ว่าไปให้เป่าใส่ ย้อนใจไปนะ ผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่ได้ ยังไงแม่จ๊ะ มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยใจบ่ใจบ่รับรับโลดโลดน้องแต่ว่ามันเฉยแล้วมาของสอนมันบ่ดีไอ้เอ้ยอยากได้อีหลีปากเมียพี่มาเลยที่ทาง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 เอ้ย เอาไปกับ พี่มาเลยสิทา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 เด้อ ออกไปป่าเมียมา เออ จะอายหาทำจังสี เมตาอายหาทำจังสี ฟังอีหลีบ่มีคนบอกว่าอย่าป่าเมียมาให้พี่พบอาย ใจแพ้ แต่ละโหแล้ว ใครลืมพูดซิปรูดหรือเปล่า จะเข้าโบสถ์รูดดีๆเฮ้เฮ้ นางรำขอความกรุณาวิ่งหน่อยนะคะ พอดีเจ้าภาพบอกว่าพระอุปัชฌาย์มารอแล้วอีกรอบหนึ่ง เป็นหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดมาโชคือขับแท้นออาย อายตอนรอนะผู้สาวสบายอายนอนรอนะผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไทยเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรถใส่แบบสบายรถเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากขอร้องคงสีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอยากขอร้องโอ้พอคุณรูปหล่อ เรื่องหัวเสียบเรื่องหัวเจ็บโอ้ โอ้นานา เรื่องหัวเจ็บเรื่องหัวเจ็บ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  โตบ้านแม่หุ่นปานดาราโก โตบ้านแม่หุ่นปานดาราโกสิบโหดมาโชคือขับแค่นอายรังบอย ตอนรอน้ำผู้สาวรังบอยอายตอนรอน้ำผู้สาว
มีน้องๆคนสวย มาเต้นเป็นนางรำด้วยครับพี่น้อง สาวสวยครับสาวสวย
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอของที่ น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะของที่น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้ของคุณรูปหล่อ เรื่องหัวเจ็บเรื่องหัวเจ็บโอ้ โอ้นา โอ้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  โอ้เลืมหัวสิบโอ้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 เลืมหัวสิบเลืมหัวสิบเลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้โอ้นา เรารู้หรือเปล่าเลืมหัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ให้เรามากับเราอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ ขอความกรุณานางฟ้า วิ่งเร็วๆหน่อย วันนี้เจ้าภาพแจ้งมาว่าพระอุปชามารอแล้ว ขอความกรุณา
พี่น้องตอนนี้ก็แห่วนรอบพระอุโบสถ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รอทางพ่อนาคทำพิธีกรรม ตรงหน้าพระอุโบสถครับพี่น้องตรงใบเสมาครับ เดี๋ยวก็จะมี หวานทานโปรยทานครับพี่น้อง เงินโปรยทานเยอะมากครับ หลายหาบเลยครับ เป็น10 หาบแล้วครับพี่น้องเยอะมากครับ คนก็เยอะพอสมควรครับพี่น้องหลักร้อยครับพี่น้อง วันนี้ผมมาอยู่ด้านบนพระอุโบสถเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง FC รับชมครับ แค่พอสมควรครับพี่น้อง เดี๋ยวลงมาอยู่ด้านล่างเลยครับตอนนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศให้รับชมครับ เมื่อกี้ผมอยู่ด้านบน พระอุโบสถครับตอนนี้ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมในหลายมุมครับพี่น้อง ก็สนุกพอสมควรครับพี่น้องคนเยอะมากครับ แต่ผมอาจจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง FC รับชมไม่ค่อยเต็ม 100% สักเท่าไหร่ครับพี่น้องเพราะว่า คนเยอะครับ บริเวณรอบโบสถ์ก็แคบครับพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศ ตรงบริเวณหน้าพระอุโบสถครับด้านหน้าก็กว้างครับพี่น้อง แต่ด้านข้างแคบครับ ตอนแห่วนรอบพระอุโบสถก็ เบียดยัดเยียดกันเลยครับพี่น้องเบียดเสียดยัดเยียดกันเลยครับ ด้านข้างพระอุโบสถแคบมากครับพี่น้อง มาฟางอยู่ตรงด้านหน้านี่แหละครับ นี่แหละครับด้านข้างแคบมากครับ ด้านหน้ากว้างครับพี่น้อง แขกเหลือก็ประมาณหลักร้อยครับ วัดนวลจันทร์พระอุโบสถใหญ่มากครับพี่น้อง เอาพี่น้องชมภาพบรรยากาศกันต่อครับ ตอนนี้ก็เริ่มโปรยทานแล้วครับพี่น้อง
แต่โบเจียมือจากรอบันตาต่อไปยังนาวิธีกันเรือจันตุจีอาออยเจอตามเชื่อวางออยขึ้นแสนขึ้น วัยรุ่นปอดใสก็ไม่สอดใจเวียนบอดเนใส่ที่กูแต่เรียเวียนตองโชเวียนแม่ตองเจียเดี๋ยวเปิดกับเนียบอดเวียนออกตา แต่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  สไลโกนคันเมืองจะคุยจีอาเดี๋ยวบอกว่าสราตาสราตาโอตัวเสียงนาแสงคู่แสงเขาเดี๋ยวบอกว่าบอกดาวโอ้ยเรื่องโอ้ยเนี่ยอันใดก็นอก็คือสากนิดโสยาเสพติดโอ้ยที่กันเจอเสียเดี๋ยวไปตามตามโอ้ยที่กันเรื่องนี้เดี๋ยววางอ้อยเสียน้องมือในตอน ส่งวิ่งวอนไปรุ่นหนุ่มสาวแต่ชอบหนุ่มสาวที่จะ พวกเด็กที่นาในทางอารมณ์สองยังเปลี่ยนความสองของบอกต่อสไร แต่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  อีกรอบอีกรอบ สไลโกนกังเมื่อจะคุยจีหาเวียนออกบอสราตาสราตาเบาเริ่มตัวเชียนาแสงคู่แสงเขาเริ่มบอกว่าบางมาบุญเล่นบุญแดงอันใดก็นอนชอบคือสักนิดโสยาเสพติดโอ้ยที่กันส่งวิ่งวอน ไปรุ่นหนุ่มสาวอย่าเวียความสอนของบอก ฉันชอบเที่ยวมากินดื่ม
ครับพี่น้องก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งานบวชนาควัดนวลจันทร์ ก็พาพี่น้องตีมาชมภาพบรรยากาศงานบวชนาควัดนวลจันทร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับพี่น้องวันนี้ช่องมหา Channel เอาบุญมาฝากครับ ก็ขอจบคลิปลาพี่น้อง FC สายบุญสายรถแห่ทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ริบบิ้นเงินนะครับ ริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับใครได้ทองมารับกับเจ้าภาพนะครับ ใครได้ทองนะครับเป็นริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับ มารอรับกับเจ้าภาพนะครับ ได้ใบแก่นะครับสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเป็นดาวนะครับมารับเจ้าภาพนะครับ มีกระดาษนะครับ